สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับอำเภอทุ่งยางแดง ร้อยฐานพราน 4402 กรมฐานพราน 44 อบต. ตะโละแมะนา นำกำลังพลจำนวน 5 นาย รถยนต์นั่งตรวจการหนึ่งคัน พร้อมเครื่องมือเครื่องจักรกล ก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลตะโละแมะนา ในห้วงที่ผ่านมา โดยเป็นบ้านของนายแวอิเลียส กาซอ มีสมาชิกครอบครัวสามคน ตัวบ้านเสียหายอย่างหนัก หลังคา เสาบ้าน ฝาผนัง และพื้นบ้านได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด โดยได้ดำเนินการปฏิบัติในขั้นตอนก่อผนัง เทคอนกรีต มุงหลังคา และใส่ประตูหน้าต่าง ณ บ้านเลขที่ 33/9 หมู่ที่ 1 ตำบลตะโละแมะนา อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานีลา เจ๊ะแฮ อ่าน